สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นความรักราศีมิถุน ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel นะคะ จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็น โสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ ไล่เรียงกันไป Facebook Instagram นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผู้อ่านว่าผู้อ่านพูดไปแล้วใช่ไหมอ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ บางทีผู้อ่านทำงานเยอะนะ ราศีมิถุน ขอทราบความรักที่เป็นประเด็น ว้าว คุณอยู่ในช่วงของการพยายามที่จะเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกที่มัน toxic นะ หรือในเวลานี้คุณรู้สึกว่ามันมี toxic relationship โอเค ตัวเขาเป็น Strength แล้วยังไงต่อ High Priestess ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ผู้อ่านสงสัยขอ clarify ขยาย Ten of Swords ค่ะ โอเค ขอขยาย The Devil ทำไมตัวคุณคุณถึงเป็น Devil นะ Ten of Wands ในเวลานี้คุณเหนื่อย คุณอยากพัก คุณเครียดกับความรู้สึกที่มันเรียกได้ว่า คุยเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจกัน คุยเท่าไหร่คนคนนี้ก็ไม่ยอมบอกความจริงให้คุณได้รู้ เครียดอึดอัดเหนื่อยเบื่อ บางครั้งคุณเครียดจนคุณรู้สึกว่านี่มันเริ่มเป็นพิษกับตัวคุณละ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพยายามเยียวยา แล้วก็ก้าวข้ามผ่าน energy ตรงนี้ไปให้ได้ในช่วงเดือนกันยายน ใครคนนั้นที่คุณดิวด้วยเป็น Strength High Priestess คนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณต่อเมื่อเขาอยากจะบอก เขาอยากจะพูดความจริงกับคุณต่อเมื่อเขาอยากจะพูด คุณน่าจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ารับไม่ได้ ตัวคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวคุณเป็นมือที่สามหรืออาจจะสลับกันประมาณนี้ เพราะ The Devil ขึ้นฝั่งคุณนั่นหมายความว่า อาจจะมีลักษณะ unfaithful เกิดขึ้นคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่า เขานอกใจคุณหรือว่าไปมีความสัมพันธ์ทางกายกับคนอื่นมันเป็นประมาณนี้ ในเวลานี้คุณอยู่ในช่วงของการยอมรับความจริงเยียวยาแล้วก็ก้าวต่อไป เพราะคุณเป็น Four of Swords King of Cups คุณเยียวยาจิตใจตัวคุณเอง และเดือนกันยายนคุณพร้อม คุณจะมีการ move on ไปข้างหน้า คุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ Energy ของ New Love ขึ้นหมายความว่า คุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่กับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เป็นรักในแบบที่ Happy Love Happy Life Happy Ending อ่ะ เป็นรักแบบที่เขาอยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต ถามถึงคนคนนี้ผู้อ่านมองดูว่ามีอีโก้เยอะมาก ต่อให้ผิดก็จะไม่ยอมรับความจริงนะ Energy เขาเป็นลักษณะแบบนี้มีอะไรมักจะไม่ค่อยบอกคุณ ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเหงาเหมือนอยู่คนเดียวเวลาที่คุณมีเขานะ Ten of Swords และ King of และ Queen of Wands นะคะ ออกมาบอกว่า เขาจะรอคอยให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อกลับไป ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยทำ แต่ครั้งนี้คุณไม่ทำ เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคในเมื่อคุณไม่ต้องการเขาแล้ว เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เช่นเดียวกัน แม้ว่าเขาอยากที่จะมีคุณมาก เขาอยากให้คุณง้อ เขาอยากจะให้คุณกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่เหมือนกับคนคนนี้ Energy Ego ค่อนข้างเยอะมากทีเดียว หรืออาจจะสลับกันก็ได้ ชาวส่องถ้าไม่ไม่รู้สึกไม่โอเค ผู้อ่านย้ำเสมอว่าไม่ตรงนะคะ ถ้าเป็นคู่กรณีต้องดูแบบส่วนตัวเท่านั้น อย่าส่องเพราะไม่ตรงนะนะ Energy มันคนละอย่างกันอ่ะอันนี้มันว่ากันถึงราศีมิถุนสิ่งที่คุณพบเจอดีกว่านะ เขามีความรู้สึกว่าทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็เป็นฝ่ายรอให้คุณติดต่อสื่อสารกลับไป คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟ แต่ทีนี้ผิดคาด คุณไม่ติดต่อกลับไป คุณตัดสินใจ move on เริ่มต้นใหม่ เพราะคุณรู้ว่า สิ่งต่างๆที่คุณพบเจอในเวลานี้เป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบทั้งนั้น ทั้งความไม่ไว้ใจ ไม่สบายใจ อึดอัด นอนร้องไห้คนเดียว เหงาเศร้านะ มีเกณฑ์การ move on ผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า ซึ่งคนคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำ เข้ามาเยียวยาทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ Energy เหมือนไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คุณแค่พยายามดูแลตัวคุณเองเท่านั้น เขาเองก็รอคอยให้คุณติดต่อสื่อสารกลับไป ไม่ทำอะไรเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัด Energy High Priestess เมื่อคู่กับ Strength ที่รักบอกเลยว่าคนคนนี้ เป็นคนที่เล่นเกมกับความเงียบและทำให้คุณเหนื่อยนะ Ten of Wands มันจบแล้วค่ะ คุณตัดสินใจ move on เยียวยาตัวคุณเองด้วย Temperance และ The Fool คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำสูงมาก และคนคนนี้มี energy เป็น soulmate ของคุณด้วย เรียกว่า Happy Love Happy Life รอคุณอยู่เร็วๆนี้ บางท่านอาจจะได้เจอแล้วด้วยซ้ำไปนะ เอาละ Romance Angel อยากจะบอกอะไร Codependency ขึ้นสองครั้ง คนที่คุณดูด้วยอาจจะเป็นชาวราศีมังกร แล้วมัน toxic มากๆเลยนะ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านต่อไปได้ หรือมองไม่เห็นอนาคตวันข้างหน้า ในเวลานี้คุณเยียวยาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็คุณพร้อมแล้วที่คุณจะได้พบกับ your your romantic love life คือคุณจะได้พบรักครั้งใหม่ที่เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับคุณจริงๆ เป็นรักในแบบที่คุณต้องการจริงๆนะคะ มี energy soulmate ด้วยคนคนนี้อาจจะกลายเป็นคู่ชีวิตได้ค่ะ เอาละ Big Happy Change จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ความสุขในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องราวของความรัก จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่กับ New Love นะคะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง Energy นี้ออกมาบอกว่า ในบางครั้งคุณก็จะต้องการคนช่วยเหลือ ต้องการความช่วยเหลือในการที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ Codependency ขึ้นสองครั้ง คุณเหม็นเมกับการอารมณ์ซึมเศร้า สูง คุณเหม็นเมกับ การที่คุณจะเกิดอาการ depression ซึมเศร้าสูง ช่วงนี้พยายามเยียวยาจิตใจดูแลตัวคุณเองให้ดีนะคะ หาคนคุยด้วยเยอะๆ ใครสักคนที่คุณไว้ใจได้ หรืออาจจะมีความจำเป็นจะต้องไปออกกำลังกายบ้าง ไปสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจบ้าง เสถียรธรรมสถานหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะ เอ จี ออกมาบอกว่าคุณจะต้องผ่านขั้นตอนของการเยียวยาโดยได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เขามีประสบการณ์ คุณจะก้าวข้ามผ่านได้และคุณก็จะได้พบกับรักครั้งใหม่ซึ่งเป็นโซเมทของคุณนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดค่ะ เป็นห่วงจังเลย ยังไงเอ่อ ส่งข้อความมาคุยกับแอดมินได้นะ ถ้าผู้อ่านว่าง โดยมากถ้าผู้อ่านว่างผู้อ่านจะโทรไปให้กำลังใจเสมอ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่ะ เพราะเราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เอาละ มาถึงคุณคนโสด ขอทราบความรักคนโสด ราศีมิถุน คนโสด ราศีมิถุน คนโสด Five of Wands เอาจริงๆคุณลังเลใจนะ คุณคนโสด ลังเลใจระหว่างจะโสดดีหรือว่าจะตัดสินใจมีรักครั้งใหม่ดี ไหนดูซิเหมือนมีคนมาขายขนมจีบ หรือคุณอาจจะอยากจีบใครนะ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชาย ไหนไหนไหน ขอดูหน่อย ว้าว คุณเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าใช่อ่ะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลด้วยก็เป็นไปได้นะ Two of Wands อาจจะเป็นรักระยะทางไกลนะ พบเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียแบบไม่ทันได้ตั้งตัว คุณรู้สึกอึดอัด เพราะคุณไม่คุ้นเคยกับ long distance สำหรับบางท่าน แต่คนคนนี้เป็นอะไรที่ตรงใจคุณที่สุด อ๋อ มันเลยทำให้คุณอาจจะลังเลนะ Nine of Cups Queen of Wands มีความเป็นไปได้ว่าคุณได้เจอใครบางคนที่ถูกใจผ่านทางโซเชียลมีเดียสูง แต่ทีเนี้ยตัวคุณสับสนในใจตัวคุณเองมากเลยว่า จะลองพัฒนาความสัมพันธ์หรือจะลองเปิดใจคุยกับคนคนนี้ดีไหม Emperor อยู่แดนไกลนะคะ The Tower และ Two of Wands คนคนนี้คุณได้พบเจอแบบไม่ทันตั้งตัวกับนะขอโทษค่ะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุณไม่ถนัดเลย และคุณอึดอัดมากสำหรับ long distance คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการ แต่มันมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ Magician หมายถึงคือคนที่คุณ benefit คนที่คุณเฝ้าอธิษฐานว่าอยากจะได้เจอคนแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเขามีครบหมดเลย ในเวลานี้คุณยังไม่ take action แม้คุณจะชอบเขามากแค่ไหนก็ตาม คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือราศีตุลก็เป็นไปได้ธาตุไฟได้ แต่บอกเลยว่าคุณถูกใจเขามากๆ แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่ารักระยะทางไกลคุณไม่คุ้นชิน หรือคนคนนี้มีความต่างเยอะนะ energy เหมือนเขาอายุห่างจากคุณมากอะจนคุณรู้สึกลังเลใจ แล้วก็ Emperor เนี่ย energy ของจักรพรรดิเนี่ย โปรไฟล์ดีอะความมั่นคงในชีวิตสูง อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะ แล้วก็อยู่ๆเขาก็เข้ามาเปิดเผยใจให้คุณได้รู้แบบชี้ที่เรียกได้ว่าคุณมีความรู้สึกว่าคนที่ดูนิ่งๆแบบนี้ดูมีความเป็นผู้นำหรือผู้บริหารขนาดนี้แต่เปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้แล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆคุณก็เลยรู้สึกลังเลใจมันติดตรงที่ว่าความต่างเยอะแน่ๆต่างกันด้วยชาติศาสนาหรืออะไรก็ตามนะคะเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามหรือว่าอยู่กันต่างถิ่น energy สูงคือเหมือนกับเป็น long distance นะในครั้งนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกลังเลเพราะจริงๆคุณอยากจะเจอคนที่อยู่ใกล้ๆคุณอะในนี้มากกว่า สะดวกใจกว่านะ แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง เพราะว่า long distance เนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคุณ Energy ออกมาบอกว่า ถ้าคุณเปิดใจพูดคุยกับคนคนนี้ Hierophant ขึ้นคนคนนี้อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานได้ King และ Queen of Wands มี Energy Soulmate สูงมากๆ ผู้อ่านมองดูว่าเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ง่ายสำหรับคุณ การ communicate คนคนนี้เสถียรมากหมายถึง มีความสม่ำเสมอจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้ ถ้าคุณลองเปิดใจนะคะผู้อ่านมองดูว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสามารถไปต่อได้ ถ้าใครไม่ได้เจอก็คงจะมีเกณฑ์ได้เจอนะ แล้วก็ถ้าใครได้เจออยู่ก็ลองคุยกันก่อนก็ได้แบบที่ยังไม่ต้องอใช้ความรู้สึกเยอะ ลองคุยไปในแต่ละวันเหมือนกับได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้นะ แต่ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาดีวันดีคืนจนคุณรู้สึกว่าอืมไม่ผิดหวังนะที่ตัดสินใจคุยกับคนคนนี้นะคะ เอาละ Romance Angel อยากจะบอกอะไร เอาล่ะ Healing Family Issue หาคนคอยให้คำปรึกษาดีไหมคะ ถ้าเราไม่ถนัดทางด้านนี้ลองหาคนที่เขา หรือว่าลองดูใน YouTube Channel ก็ได้ค่ะว่าเทคนิคการสื่อสาร Long Distance อะไรพวกนี้คุณต้องการคนคอยให้คำปรึกษาในช่วงเวลานี้ แล้วบางท่านพยายามที่จะให้อภัยตัวคุณเองด้วย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปเก็บใครรับใครเข้ามาในชีวิตคือเป็นคนที่ไม่ใช่ จบไปแล้วอาจจะไม่กล้าเริ่มต้นรักครั้งใหม่ คุณจะต้องให้โอกาสตัวคุณเองอันดับแรกแล้วก็ให้อภัยตัวคุณเอง จริงๆ การเรียนรู้จากคนที่ไม่ใช่ทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรที่ใช่ เอาละ take action ถึงเวลาที่คุณจะต้อง take action ในความสัมพันธ์แล้วนะ จริงๆ ไม่อยากมีรักแต่รักก็พุ่งเข้าชนละจะบอกให้ เอาละ Path of Love โอเค Energy ออกมาบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือบนโลกใบนี้สิ่งที่คุณคิดว่ามันเหนือความคาดหมายอ่ะมันเกิดขึ้นได้ มันเป็นไปได้หมด สำคัญอยู่ตรงที่ว่าคุณจะไม่หยุดอยู่นิ่งเฉยๆนะ คุณจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกับจักรวาลที่เตรียมสิ่งดีให้คุณด้วย นะ คุณบอกว่าอยากสอบเข้ามหาลัยเนี้ยได้ แต่แค่ขอไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะ ขอแล้วติวทำทุกสิ่งทุกอย่างหาข้อมูลคุณได้แน่นอน วันนี้พลาด หนหน้าไม่พลาดแน่ ความสำเร็จจากผู้ที่สำเร็จอะโดยมากจะไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งเดียวนะคะ เอาละ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คู่ที่ไม่ชัดเจน ขอทราบสถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้ดีดมากเลย <laughs> Angel สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ขอทราบความรักที่ไม่ชัดเจน ราศีมิถุน Six of Coins คุณทุ่มเทให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้พอสมควรทีเดียว ขอดูเขาหน่อยค่ะ The World คนคนนี้อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน อยู่ไกลกันนะคะ ทันทีที่ The World ขึ้นเนี่ย หรือไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเท่าไหร่ Five of Cups อืม เป็นคนที่เขาไม่เคยให้คำตอบคุณว่าเขาจะเลือกใครหรือจะชัดเจนกับใคร แต่ในเวลานี้มองดูว่าเขารู้สึกผิดนะ ที่ทำให้คุณ บางครั้งคุณเป็นฝ่ายตามเขาเยอะจนเขาเริ่มรู้ว่าเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับคุณนะ คุณตั้งต้นที่จะ move on ค่ะ สถานะไม่ชัดเจน คุณตั้งต้นที่จะ move on คุณเป็นฝ่ายให้มากพอแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่ ตัวคุณก็รู้ดี คุณตัดสินใจในเดือนกันยายนนี้ตัดสินใจมาเป็นฝ่ายทุ่มเทให้กับตัวคุณเองมากกว่า ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรัก คือคุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น ชัดเจนกับตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น คุณรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ คุณก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปดีกว่านะ ตัดสินใจโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลัก เขามองเห็นตรงจุดนั้นนะ เขามองดูในเวลานี้เขามองว่าคุณเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปอย่างน่าใจหาย ดีวันดีคืน แล้วก็เหมือนจะเดินจากเขาไปแล้วในช่วงเวลานี้ เขารู้สึกผิดค่ะ รู้สึกเสียดายนะคะ กับวังวนเดิมๆที่เขาเคยทำให้คุณก่อนหน้านี้นะ เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตกเป็นฝ่ายรอตลอด ตกเป็นช้อยตลอด ซึ่งคุณตัดสินใจเดินออกจากตรงนั้นมา แต่ว่าในเวลานี้ช่วงเดือนกันยายนเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้ง เพื่อที่จะดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิต แต่ตัวคุณเนี่ยจะมองดูสถานการณ์โดยรวม ถ้าเขาจะดึงคุณกลับเข้าไปในชีวิตและอยู่ในเซอร์เคิลวังวนเดิมๆอะนะ พอไม่เข้าใจกันสักพักก็ขอโทษแล้วก็ขอเริ่มใหม่ ไม่เข้าใจกันสักพักขอโทษแล้วขอเริ่มใหม่ อยู่อย่างนี้มันน่าเหนื่อยใจ คุณอาจจะเป็นฝ่ายให้นะคะ ส่งข้อความนู่นนี่นั่นดีอยู่ สองสาม วันแล้วก็เงียบไปอีกแล้ว ขอโทษกลับมาใหม่ อาจจะอยู่ในเซอร์เคิลแบบเนี้ย ซึ่งคุณรู้สึกว่าไม่โอเค <laughs> เนาะยืมคำพูดแอดมินมา คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้น มันน่าจะมีสิ่งดีรออยู่ในวันข้างหน้าไหม น่าจะสิ่งดีๆมีสิ่งดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณไหมนะ เอเนจีออกมาบอกว่าคุณตั้งต้นที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตาม จะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าคุณมีความเชื่อมั่นว่ามันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่ๆล่ะนะ คุณมีเกณฑ์การก้าวต่อไป รักษาความรู้สึกรักษาจิตใจ คุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เดือนกันยายนจะมีคุณจะได้พบกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คนคนนี้เป็นชาวธาตุดินนะคะ เข้ามาในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่คุณจะรู้ได้เองว่าเขารู้สึก ชอบคุณมากๆ ชัดเจนในความรู้สึกกับคุณมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองเห็นคุณ เป็นที่หนึ่งสำหรับเขา เพราะ Knight of Coins มันคือ การพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะทุ่มเท คุณจะได้เจอชาวธาตุดินในลักษณะแบบนี้ เมื่อคุณตัดสินใจ move on กับคนคนนี้ มองดูว่ามันน่าจะอยู่ในวังวนเดิมๆนะ การกลับเข้ามามันดูเหมือนจะดี แต่มันอาจจะวนอยู่ใน circle เดิมๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคนะ ก้าวต่อไป แล้วคุณก็จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีนั่นเอง Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณคะ Chemistry คุณจะได้เจอใครบางคนที่มีเคมีตรงกัน มีทุกอย่างเหมือนกันคล้ายกันกับคุณนี่แหละ เข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการมาตลอดชีวิตนะ ใครบางคนที่จะเห็นคุณเป็นที่หนึ่งหนึ่งในใจเสมอ เอเนจีออกมาบอกว่า no คุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้มันคือใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นการก้าวต่อไปนะ สิ่งที่คุณต้องการมันจะยิ่งดึงดูดเข้ามาในเวลาที่คุณ move on อะไรที่เหมือนกันหรือคล้ายกัน ก็จะถูกดึงดูดเข้าหากัน เอาล่ะ คุณจะต้องให้เกียรติกับตัวคุณเอง ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าคุณทำอยู่ คุณให้เกียรติ คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวคุณเอง และคุณจะต้องรู้ และในท้ายที่สุดคุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองในอนาคตข้างหน้า เมื่อสิ่งดีๆก้าวเข้ามาสู่ชีวิตคุณ นั่นก็หมายความว่ารักที่ดีกำลังก้าวมาสู่ชีวิตคุณนั่นเอง เมื่อคุณตัดสินใจ move on คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวคุณเองมากๆเลยนะคะ เอาละมาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นบ้าง คนมีคู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอทราบความรักคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ คู่รัก ราศีมิถุนค่ะ ขอทราบความรักคนมีคู่ คู่รักราศีมิถุนค่ะ Strength ความรักมั่นคงดีทีเดียว เข้มแข็งด้วยกันทั้งคู่ อืม บางท่านมีเกณฑ์การเตรียมการเรื่องมั่นหมายหรือเปล่าคะ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะ คนคนนี้นี่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณมากทีเดียวแล้วอะนะ เตรียมเก็บเงินเก็บทองละ เตรียมขอมั่นแล้วนะ <laughs> แต่เป็นสิ่งที่คุณไม่รู้ไง เป็นสิ่งที่คุณรอคอยเหมือนกันนะ จริงๆคุณรอคอยแหละว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม แต่เขาอาจจะยังไม่บอกคุณเตรียมเซอร์ไพรส์หรือเปล่า Ace of Cups Ten of Cups คุณรอคอยการพัฒนาไปสู่การสร้างครอบครัวมาได้สักระยะแล้วแหละ บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณ คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ เอชี่น้อยใจเต็มไปหมดเลยนะ งอนว่า เอ๊ะ ไม่เห็นพูดเลยอะไรนู่นนี่นั่น คุณอาจจะดีกว่าคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกด้วยอ่ะ ชาวธาตุลมกับธาตุดิน คุณอาจจะได้คู่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดินนะ ก่อนหน้านี้เรื่องอนาคตคุยน้อย จนคุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจะยังไงต้องรออีกนานแค่ไหน ในเมื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ลงตัวหมดทุกอย่างแล้วนะ เอจี้ออกมาบอกว่าช่วงเดือนกันยายนเป็นช่วงเดือนที่ความรักของคุณชัดเจนขึ้น เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พัฒนาไปสู่อนาคตการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วล่ะ เขาคิดถึงการที่จะได้อยู่ด้วยกันกับคุณ การมั่นหมาย การแต่งงาน การสร้างครอบครัวนะ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเร็วๆนี้เขาอาจจะขอคุณมั่น หรือว่าอาจจะพูดเรื่องการอยู่ด้วยกันแบบที่เรียกว่าคุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะ Four of Coins นะ เขาอาจจะพร้อมแล้วล่ะ เรื่องการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่พร้อมเลยนะ แต่เขาไม่ได้บอกคุณ ในเวลานี้เตรียมพร้อมแล้ว เรื่องการงานการเงินชีวิตที่มันมั่นคง โฟกัสมาที่อนาคตระหว่างคุณกับเขา คงจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ หลังจากที่คุณรอคอยมานาน บางครั้งก็งอน บางครั้งก็อึดอัดนะ แต่ไม่พูดนะ Hangman Ace of Cups งอนยังไงก็ตามไม่พูด ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้อะ อะไรประมาณนี้ น่ารักดีนะ ในท้ายที่สุดสมตั้งใจละค่ะ เขาเตรียมนะหอบสินสอดทองมั่นมาแล้วมั้งคะ เพราะ Energy Four of Cups และ Ten of Cups นะ มีเกณฑ์การขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน การสร้างครอบครัว การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนับจากนี้จะเกิดขึ้นนะ High Priestess ออกมาบอกว่าคุณและเขาเนี่ย ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเต็มไปด้วย Spirit หมายถึง คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะแต่รู้ว่าต้องการอะไร ดังนั้นให้วางใจได้ว่าเขาก็รู้ว่าคุณต้องการอะไร The Sun มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น การแต่งงาน การมีบุตร การสร้างครอบครัว การรอคอยสิ้นสุดลงแล้ว ไม่ต้องงอนแล้วนะจ๊ะ <laughs> เอจี้ออกมาบอกว่าจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณในเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวนะ เร็วๆนี้ เอาล่ะ Release your ex อะไรก็ตามที่เคยเครียด อะไรก็ตามที่เคยงอนเขา ตอนนี้ไม่ต้องงอนไม่ต้องเครียด รอคอยข่าวดีอยู่นิ่งๆนะคะ เดี๋ยวคงจะได้รับข่าวสารที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็เวลาคุยกันนะ พยายามอย่างงอนมาก เดี๋ยวจะทำให้ต่างฝ่ายต่างอึดอัดกัน ไม่คุณก็เขาอาจจะมีงอนกันบ้างนะ ให้มุ่งมั่นไว้ค่ะ เอเนจีนี้ออกมาบอกว่าให้มุ่งมั่นแล้วมองไปที่เป้าหมายของคนทั้งสองคน อยากจะอยู่ด้วยกัน อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน นั้นก็โฟกัสไปที่เรื่องนั้น ทำฝันของคุณทั้งคู่ให้เป็นจริงนะ Energy สวยมากๆ ฝึกฝนค่ะ ฝึกฝนในการที่คุณจะพัฒนาตัวตนของคุณให้ดีมากกว่านี้ การรอคอยผู้อ่านมองดูว่าคุณรอคอยได้ แต่สิ่งที่ต้องฝึกฝนคือฝึกฝนในการที่จะมองไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็มองเห็นความสวยงามในอนาคตที่มันกำลังจะมาถึงนะ เพราะ Energy ออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่า คุณปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปในเรื่องของกาลเวลาบ้าง แล้วตัวคุณนะคะก็มีหน้าที่แค่วางแผนว่าจะทำอะไรนับจากนี้ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ พอเวลาสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริง คุณจะสามารถรับมือได้เป็นอย่างดี ในท้ายที่สุดนะคะ คุณทั้งคู่ก็จะลงเอยกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ราศีมิถุน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ